เทลฟาร์มเฮ้ย ไอเทลมันต้องตายสิบตัวเดี๋ยวดูสิบตัว ผมให้คำมั่นสัญญาไว้เลยอ้าวเจอตัวแล้วไอ้โดม บอกเลยมีลัมเบอร์กันให้มึงก็ไม่รอดเอาเลยห้าสี่สาม สองหนึ่งไอเทลมึงตายเทวดัส อยู่ไหน อีเทล มึงยืนจริงเหรอมึงยืน มึงยืนยิง
I'm Batman.
เออ first blood
แปะ
หวานหวาน หวานหวานเลยมึงอ่ะ
I'm Batman. แปะ I'm Batman.
ตัวที่ตีไป ตัวที่ตีมึงอ่ะ
แปะแปะ
เดินไปเลยเนี่ยเนี่ยเพื่อนไม่มีใครรอมันเลย เดินหลังๆเนี่ย
I'm Batman.
เดินหลัง เทลเกิดอะไรเทลเกิดอะไรเทลเกิดแล้วกูวิ่งไปหาเทลก่อนเลยไม่สน ไม่สนใครทั้งนั้น เทล ฉันรอเธออยู่ เธออยู่ไหน มันเอาลัมเบอร์ไปเลี้ยงเหรอ โอ้ขี่แล้ว อันตินี้มีไว้ให้เธอคนเดียว มาเคลียร์กลาง เร็วๆเร็วๆเคลียร์ด้วยกันเคลียร์ด้วยกันเร็วๆอ้าวเจอตัวแล้วไอ้โดม บอกเลยมีลัมเบอร์กันให้มึงก็ไม่รอดเอาเลยห้าสี่สาม สองหนึ่งไอเทลมึงตายเทวดัส อยู่ไหน อีเทล มึงยืนจริงเหรอมึงยืน มึงยืนยิงเหรอ first blood โอ้ เฮ้ยเอาดิ อยู่ไหนเทลไหนเทลไหน อือหือขอเหนียวสักทีขอ ก็ไอ้ โดนล้าอีกละ คือไอ้ตาไอ้ตัวเมื่อกี้ก็น่าโดนผม first blood สุดๆเลยนะบอกให้ อันนี้มีคนล้าอีกไหม เอาเฮียแล้วกันเอาเอาสัตว์เอ้ย <laughs> ตายสามยังชอบเอา ไอเทลมันต้องตายสิบตัวเดี๋ยวดูสิบตัวตาดีแพ้ดิผมตบหัวตัวเองสิบทีเลยเอาแปะ อย่างวะ I am Batman เนี่ยพอล้านผมยังไงถ้าไม่ล้านผมนี่ป่านนี้ผมมีไอเทมไปฆ่ามันละ เฮ้ย ไอตาต้าฟอร์มเฟี้ยวใหญ่เลยว่ะดูดิ โอ้โหโอ้โหทำโอ้โหไม่ได้นะเดี๋ยวกูเปลี่ยนจากเทลเป็นมึงก่อนแล้วกันนะลิ้นเยอะนะเวนวันนี้ เออสมน้ำหน้ามันนี่ลิ้นเยอะลิ้นเยอะ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอ่าเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเอาดิ เจอตัวแล้วอีกตัวดีโหป้อมแตกเลยเวน เทวนะเทวนะ เทลเทลเทลช่วยหน่อยเร็วเร็วเทลอะเทลเอาเทลเร็วเร็วหนีไม่ได้แล้ว <laughs> ขอคิวเออ พอพอพอตายได้อีเทลกูเอาละมึงอะ เห็นอยู่ สวัสดีเพื่อน ไอ้จ้าตีหมดพอดีโคตรเชี่ย อันตีหมดพอดี เย้ยกำลังจะบินโฉบไปเลยก็ว่าเราไปอันติคิวสามคนไม่ได้ อืมแต่ไม่เป็นไรมันตายอยู่ดีนะ ตอนนี้เทลอนาสามตัวแล้วนะครับ ผมวางแผนเอาไว้ที่สิบตัวนะ เทลอะ ตายไป เดี๋ยวเทลมาก่อน <laughs> มันตาย นี่ตัวที่สี่มาละ มาเร็ว มาฟาร์ม ตัวที่สี่ไป ตัวที่สี่มึงอะ <laughs> เฮ้ยไปดิไปดิ เฮ้ย เข้าไปดิเด็กต้าดิทำไมเราโอ้โห ขอร้องอย่าให้บ่น เออ เดินหนีเฉยเลย ไอ้ลัมเบอร์นี่เอาได้นะจริงๆอะเลือดแค่เนี้ย เห็นลิงปะเห็นลิงปะ เฮ้ยซาต้าซาต้า หนีก่อนหนีก่อน สวยสวยสวยฮายะสวยเออ ไอเทลสี่ตัวละ สวย เฮ้ยใจเชื่อ สี่เวียนสี่มา กินยาอะไรเข้าไปวะน่ะใจเย็นใจเย็น ไปหาเทลก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรอะไรอะไรของเขาวะน่ะอะไรของเขาเฮ้ย <laughs> ยังไง มันต้องขนาดนั้นเลยนะ ขอไอ้เทลมันอยู่คนเดียวเถอะโอ้ลัมเบอร์มันเลี้ยงเลยว่ะ
I'm Batman.
ตายเอ้ยเออ <laughs> ตายตายคอมโบใครก็ตายเกมเนี้ย สามพันเก้าแล้วโว้ย ต้องรอจังหวะที่ลัมเบอร์มันแยกกับไอเทวนาครับแล้วผมก็จะไปเคี้ยวมันรัวๆฟาร์มให้รวยแป๊บตอนนี้เงินกำลังมาเลยสี่พันละ เนี่ยข้างล่างจะต้องมีตัวมากันครับ แน่นอนนะหนึ่งตัวอ้ายลิงนี่หว่า ตายแล้วเนี่ย
I'm Batman.
โอ้ skill สองไม่โดน ป้อมได้เอาเลยมันไม่กล้ากันละตีไปเลยเดี๋ยวผมไปเคลียร์กลาง ได้ป้อมล่างฮะได้ป้อมล่างฮะ โอเค ข้างบนสามตัวเฮ้ยตีมี่มา โอ้โห carry สองตัวแบบนี้หวาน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  <laughs> หวานหวานเลยมึงอ่ะ มาดิมาดิโอเคเป้าหมายผมคือไอเทลคนเดียวนั่นแหละ <laughs> อยากจะเทลป่ามากๆกี่ตัวแล้ววะห้าตัวละ อีกแค่ห้าตัวเองครับผม จะลองจะล่อให้ร้องเป็นคนญี่ปุ่นเลยนะ ร้องให้ ไม่เอาไม่เอา ลองให้ <laughs> โคตรแรง Batman patch นี้นี่มันเกินต้านจริงๆผมบอกให้ห้าพันเจ็ดแล้ว เออเทลเกิดมาแล้วนะเงินสามพันหกโอเค โอเคไปตรง ได้เวลาล่า เจอกัน หนีมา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 เทลอยู่ไหนวะ <laughs> มันต้องฟาร์มจากบูมาเลสแน่นอน นั่นไงกูเจอหัวมึงแล้ว เฮ้ยเทลเดียวเทลดิ <laughs> เรียบร้อย ตาย <coughs> กี่ตัวละอ่าหกตัวแล้วนะศูนย์หกเจ็ดแล้วนะครับ อีกแค่สองตัวเขาก็จะแจกเบอร์โทรแล้วนะ เลยเลยยาวๆเลย อันติมาอีกแล้ว ได้กิน ได้กินเทล ตั้งแต่ยังไม่เกิดเลยนะ <laughs> ได้กินตั้งแต่ยังไม่เกิด เดินออกมาดิ เฮ้ยออกมาเลยออกมาเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ได้กินตั้งแต่ยังไม่เกิด <laughs> อันติคูลดาวเก้าวิโคตรเชี่ย โอ้ยขอบคุณครับเอ้ยขอบคุณไอไอด้วยนะ ขอบคุณไอยี่ห้าดาว เล่นอยู่จะมาส่งดาวได้อีกเหรอวะ ของจริงเกิน เอาบัฟมาก่อนเพิ่มความแรง อันติหามัน นางเทวอนาถ ว้ายลิงตายวะ เทลมันยืนไกลเกินอ่ะแป๊บนึง อะไร ก็คือจะล่อผมว่างั้น ฮันแน่
I'm Batman.
ฮันแน่ตาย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยชุบด้วยชุบด้วย <laughs> ไปแล้ว <laughs> ตายอีกแล้วเทลตายอีกแล้วกี่ตัวแล้ววะ เออมันศูนย์เจ็ดแล้ว อีกสามตัวครับผม รอดจนร้องไห้ โอเคไอเทลเกิดละ <laughs> เจอกู เดินไปเลยเนี่ยเนี่ยเพื่อนไม่มีใครรอมันเลยเดินหลังๆเนี่ย เดินหลัง <laughs> ตายตายแบบไอ้ลัมเบอร์ยังไม่รู้เลยเอาเพื่อนกูตายแล้วเหรอโอ้โหอันติมาอีกละ เชี่ยอันติมึงจะคูดาวเชี่ยอะไรโกงขนาดนี้เนี่ย Batman มึงโกงเกิน โกงโกงไม่ไหวแล้วโกงที่ไหน โกงแบบไม่ไหวแล้วตายตายกันหมดลิงอยู่ไหน เฮ้ยลิงอยู่ไหน อ้าวออกมาแล้วเหรอ เจอกู ลิง ไอ้จอมันไปไหนอะ ศูนย์แปดเจ็ด เดี๋ยวเกิดอะไรเดี๋ยวเกิดอะไรเดี๋ยวเกิดแล้วกูวิ่งไปหาเทลก่อนเลยไม่สน ไม่สนใครทั้งนั้น เรียบร้อยติดตัวภารกิจเสร็จสิ้น เกิดมาไม่ทันได้เล่นแม่งโคตรแรง Batman patch เนี้ย จี เอ็ม มันแอบปรับชัวร์เลย ดูทรงละ โอ้โหจริงมีเปเรทูด้วยนี่ไม่ต้องสืบนะหนึ่งสองคือตายเลยนะครับซาต้ามานี่ดิ เรียบร้อยหายไปเลย <laughs> เห็นปะแรงชิป ไอ้ลิงนี่มันก็ตายยากดีเนาะสงสัย เอออ้าว หาไวโอเลตแป๊บ เดินหาไวโอแป๊บ อยู่ไหนนะไวโอเลต อ๋ออยู่นี่นี่เองโอ้ยฟิกเกอร์ทันรอด เฮ้ยรอคองรอคอง เห็นป้าผมบอกแล้วผมพูดอะไรทำได้จริงนะ <laughs> เทวนาสิบตัว เฮ้ยยังไม่ว่าเฮ้ยยังไม่เอามันเก้าตัวเองนี่หว่านับผิดนับผิด เก้าตัวเองเหรอ เออนึกว่าสิบแล้วอันนี้ดิ ตัวที่สิบมาแล้วครับ ตัวที่สิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอนหลอนทีมนู้นมันหลอนกันหมดแล้ว
I'm Batman.
ดีเหรอทีเพื่อนกันมึงก็ตายอยู่ดี ไปแล้ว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 เจอกันเจอกัน <laughs> เฮ้ย ไอ้หมอนี่เอ้า เอ้า เฮ้ย <laughs> อย่างวะเฮ้ย เอาไอ้เจ้าทีมกูโดนลิงโบ้หัวกันหมดเลยเอ้า เด็กต้ายังไงเด็กต้า อะไรนะ <laughs> เฮียโดนลิงโบ้หัวกันหมดเลยทีมเรา มานี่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  เร็ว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  ตาตาเจอกันไอ้นกออก เป็นการตายที่รวดเร็วจริงๆชุดเดียวหาย <laughs> แรงปะ เฮ้ยเอา dark เลยแล้วเราจะได้ปิดเกมมันนะลิดเยอะไอ้ลิงอะลิดเยอะ ศูนย์สิบแปด หมับเขาให้โอเคเดี๋ยวไปสืบข้อมูลแป๊บ มาเลย เทวนัท ยืนแยกกับลัมเบอร์เมื่อไหร่หัวมึงขาด <laughs> เกือบเกือบเกือบ อ่ะเดียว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 ได้ได้ได้ อืม เอ้าอะไรวะ เฮ้ยคุมมังกรคุมมังกรคุมมังกรทีมเรา ระวังซาต้าซาต้ามาแล้วซาต้ามาแล้วใจเย็นเออเอาลงมันก่อนเลย จับดิจับดิอเลเตอร์เอาอเลเตอร์ไม่มีจับเหรอ ได้อยู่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 ระวังไอ้ลิงระวังไอ้ลิงอุ้ยอุ้ยเชี่ยอเลเตอร์อุ้ยชุบทันสวย ทีมเราเด็กต้าสับเลยสับเลยเด็กต้าเอาเลย เล็กเล็กอะไรอะไรอะไร Yayeeatk ทำอะไรอ่ะ <laughs> นี่มาเดี๋ยวบอสออกลงเองเมื่อกี้ Yayeeatk มันปาดาวกระจายกลับหลังนะสงสัยจะทำให้แรงขึ้นอย่างชอบ เกินไปสัตว์มึงนี่เกินไปแล้วไอ้ลิง เดี๋ยวไอ้สามตัวนั้นน่ะโดนผมหมดละ เจ็ด สี่ ตายซะ มาแล้วไอ้หนุ่ม มาแล้วทีละตัวเลย <laughs> เบิร์ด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 ไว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  ไวไวเร็วๆ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมาแล้วไอ้เวน เฮ้ย เชี่ยมันมาแล้ว เออ ล้ำหน้าแบบขั้นสูงสุดก็ตายไปดิ สวย สวย <laughs> อย่าไปไหนพวกเองจะไปไหนกันอ้าว อะไรยิงอะไรยิงอะไร มาดิ จบจบจบเดี๋ยวดูเลือดก่อน ตาต้าตัวเดียวทำอะไรไม่ได้หรอก เข้ามาก็จับเลย จับเลยจับเลย เออไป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 เทลกี่ตัววะเกมเนี้ยหนึ่งสิบเอ็ด <laughs> ตายสิบเอ็ดตัวนะ รายงานเทล เชื่อโดนฆ่าเยอะจนเพื่อนให้รายงานเลยบอกไม่ไหวแล้ว สิบทีนั้นสิบทีอะไร <laughs> ใครแพ้ไม่มี